คือตอนนี้มั่นใจนะครับมั่นใจในการทำงานเจ้าที่ตำรวจเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเก่านะครับ แต่ว่าก็ได้มีการเก็บรวบรวมตำรวจ ก็คือเอาเป็นว่าสำนวนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะจะแน่นนะครับ มันก็แค่มีจุดบอดเล็ก ๆ ก็คือแค่มาช้าไปนะครับ คือบางบางรายเป็นเป็นปีแล้วหลายปีแล้วก็มีนะครับ แต่คดีมันยังไม่ขาดอายุความ เหยื่อรายสิบห้าที่การประสานมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเขาขอไม่ออกสื่อเพราะเขาเป็นคนคนที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อก็ได้มีการไปให้การ
คนละเรื่องเดี๋ยวที่ทำคนละเรื่อง
คนละเรื่อง อ่าอย่างอย่างผู้เสียหายรายที่บอกว่าไม่ได้มีการออกมาให้ความร่วมมือแล้วอะครับอันนี้คือเป็นความจริงไหมครับผม
คือตอนนี้นะครับเราทราบข่าวมาว่ามีการพยายามที่จะจ่ายเงินเพื่อที่ให้จบเรื่องนะครับโดยมีผู้เสียหายบางคนเนี่ยก็ได้มาบอกนะครับว่ามีคนติดต่อมานะครับ
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีผู้เสียหายบางคนอีกเช่นกันนะครับที่ไม่ให้ความร่วมมือในหลาย
ครับ
ๆ ด้านนะครับแล้วก็ไม่ไม่อยากจะติดต่อกับผมนะครับ
ครับ
ก็ตามตามที่ตรงกับข่าวที่ที่บอกมานะครับ ว่าเขาพยายามที่จะให้ผู้เสียหายอยู่ให้นิ่งให้เงียบที่สุด อย่าออกมานำเสนอข่าวหรืออย่ามาอะไรเพื่อให้เรื่องจบโดยเร็ว แล้วก็อยากให้ความร่วมมือกับผมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปยื่นเรื่องถึงตำรวจนะครับว่ามีใครเนี่ยพยายามที่จะไปชักจูงพยานหรือว่าทางผู้เสียหายนะครับ
ครับ
ให้ให้การผิดจากความเป็นจริงไหมหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานไหมนะครับ
มีความ